โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ ก็เป็นช่วงของ DR ดีต่อใจ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องของ BYD เพราะว่ากระแสรถไฟฟ้าเนี่ยมาแรงเหลือเกินนะครับ วันนี้เราก็ได้น้องเต้นะครับ คุณธนพลเนี่ยมาอยู่กับเรานะครับ มาอัปเดตกัน สวัสดีครับเต้
ครับ สวัสดีครับพี่มนชัย
ได้ครับ
นะครับ ก็ต้องบอกว่ากระแส EV มาแรงนะ แต่ราคาหุ้นของ BYD เนี่ยไม่แรงเหมือนกระแส
ไม่เลยใช่ เกิดอะไรขึ้น
นะครับ ใช่ ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราตามข่าวเนี่ยอย่างช่วงที่ผ่านมาตัวอย่างเช่นตอนมีอะไรนะ
อืม
Motor Expo
ครับ
นะ เพราะว่า EV เนี่ยค่า EV เนี่ยหั่นราคากันอีกแล้ว
อ๋อ
นะ แต่ว่าถึงหั่นราคาลงเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงมันกระทบไม่เยอะนะแต่ขอเริ่มต้นจากราคาหุ้นก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ราคาหุ้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยลงค่อนข้างแรงนะ BYD เนี่ยลงมาประมาณ
อืม
17% เลยทีเดียว
อืม
นะครับ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เขาประกาศ earning ด้วยนะ แต่จริง earning ออกมาดีนะพี่มนชัย
อืม
ตัวเนี่ย earning อ่ะดีกว่าคาดแบบ 10-20%
อะฮะ
แต่ revenue เนี่ยต่ำกว่าคาดนิดนึง
โอเค
ถามว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าแน่นอนลดราคาทั่วโลกจริงๆ เริ่มจากทางฝั่งจีนก่อน
อืม
นะ แต่เขาได้ market share เพิ่มขึ้นด้วยนะ และทางผู้บริหารของ BYD เองเนี่ยก็บอกว่า ตัวของการลดราคาเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าราคาแบตเตอรี่ลดลง
อ๋อ
ต้นทุนลิเธียมลดลง
โอเค
ทำให้ตัว margin ต่อคันจริงๆเขาเนี่ยดีขึ้นด้วยซ้ำ
อ้าว อืม
นะ มา
คนอาจจะไปมองด้านเดียวใช่ไหม
ใช่นะ ทีนี้เรามาดูตัว ยอดขายของรถยนต์นะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดเทียบตามรุ่น
ครับ
Tesla Model Y นะมาที่
อืม
1 อยู่ทั้งโลก
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเรามามองแบบไล่ลำดับลงมาเนี่ย จะพบว่า BYD เนี่ยถ้าเกิดมา sum กันแล้วอะ แซง Tesla ไปแล้ว
อืม
ถ้า sum กันนะ
อ๋อรุ่นเขาเยอะกว่า
แต่ BYD เขามีหลายรุ่นไง
โอเค
ใช่นะครับ ทีนี้เรามาดูอันนี้ตั้งแต่ต้นปีนะ ทีนี้เรามาดูฝั่งจีนบ้าง
อืม
ในฝั่งจีนเนี่ยโอ้แน่นอนแหละ BYD กินขาดนะครับกินมาหมดเลย
อืม
1 2 3 4 5 นะ
ครับ
ส่วน Tesla เนี่ยก็ต้องบอกว่าเสีย market share ไปด้วย แล้วก็ต้องหั่นราคาลงด้วย
อืม
ต้องบอกว่าจีนเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มี 3 แบรนด์
อืม
ที่มีกำไรก็คือ BYD Tesla แล้วก็ตัว Li นะ 3แบรนด์เท่านั้น
อ๋อ
นอกนั้นเนี่ยขายขาดทุนกันหมด
อือฮึ
นะ และนี่คือยอดของตัว year to date
อืม
ก็เหมือนเดิม BYD แซงแต่นี่ Tesla มีตีตื้นขึ้นมา
อืม
นะครับ แต่โดยรวมก็ BYD ก็ยังกินขาดในจีน
อืม
นะ ทีนี้ตัวของสงครามราคาเนี่ยก็ต้องบอกว่า Tesla จริงๆหั่นราคาและกระทบมากกว่า BYD
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยกระทบเรียกว่าทั้งโลก
ครับ
นะ แต่ว่าของเราเนี่ยอาจจะเห็นเอฟเฟกต์ช้ากว่าประเทศฝั่งจีนหรือยุโรปนะครับ
อืม
ถามว่าทีนี้เนี่ย BYD มองว่าไงต่อ BYD มองว่าตอนนี้เนี่ยตลาดของรถ EV เนี่ย
อืม
จะเป็นการ consolidate กันมากขึ้น
ครับ
คือแบรนด์เล็กๆเนี่ยจะเริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว
โอเค
เริ่มแข่งราคา เริ่มแข่งต้นทุนกันไม่ไหว
อืม อืม
ทำให้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเหลือจริงๆก็แค่แบบประมาณสัก 4-5 เจ้าเท่านั้น
อืม
นะ แต่ในจีนเนี่ยมี EV หลายเจ้ามาก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าในอีกสัก 2-3 ปีเนี่ย
อืม
อาจจะเห็นแบรนด์เล็กๆเนี่ยล้มหายตายจาก
อืม
แต่ถามว่าก็มีแบรนด์หนึ่งที่เขากลัว เขา concern คู่แข่งก็คือตัวของ ฝั่งของตัวมี่
อ๋อโอเค
กับหัวเว่ย
อืม
นะตอนนี้ก็บอกว่ามันมีศักยภาพมาแข่งกับเขาได้
อืม
แต่ก็ต้องรอดูต่อว่าถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยเป็นยังไง
อืม
นะครับ นะทีนี้เนี่ยตัวของ earning พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอยากให้นักลงทุนเนี่ยไปเรียกว่า stop แล้วหยุดดูทีหลังเปรียบเทียบกัน
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเป็นตัว forecast ของผู้นำในตลาดรถยนต์2เจ้านะ
อืม
Tesla กับ BYD
ครับ
ถ้าเรามองตัวของ PE เนี่ยจะเห็นว่าฝั่งของ BYD อยู่แค่แบบหลัก10 Tesla อยู่10อันนี้10แบบ10นิดๆ
อืม อืม
Tesla ประมาณแบบ ปิ่มๆเกือบๆจะไป100
โอเค
นะ ไม่ว่าในเชิงของยอดขายเรื่อง growth เนี่ยฝั่ง BYD ก็สูงกว่า
อืม
ฝั่งของ valuation เนี่ยมีถูกกว่าแบบแทบทุกด้าน
อืม
แต่ว่ากระแสของ BYD เนี่ยคนค่อนข้าง
อืม
concern มากกว่าเพราะว่าเป็นตัวของ China
อ๋อ
แล้วก็จะมีตัวของเรียกว่า policy ของฝั่งยุโรปเพราะว่ายุโรปเนี่ยถูกรถยนต์จีน
อืม
EV เนี่ยตีตลาดเยอะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยต่อไปนี้เนี่ย ฝั่งของรถยนต์จีนอาจจะโดนทางยุโรปเนี่ยเพิ่มมาตรการกีดกันมากขึ้น
อ๋อ
ดังนั้นก็เป็นเรียก concern ที่นักลงทุนกลัวอยู่
อืม
นะแต่ในเชิง valuation ต้องบอกว่า BYD เนี่ยเหนือกว่าแทบทุกด้าน
อืม
นะครับ นะทีนี้ก็มาดูตัวของตัวราคานะครับก็ BYD Com 80 เนี่ยตอนนั้นเราคุยกันประมาณเดือนกันยายนนี่ประมาณบาท20บาท 10 กว่าๆนะตอนนี้ก็เลยอยู่จุด91ก็ลงมาเรียกว่าเท่าตามสัดส่วนแหละเท่ากับตัว
ครับ อืม
12 11 HK
อา
นะครับถ้าถามว่า consensus เนี่ยให้เท่าไหร่ consensus เนี่ยให้กันแบบ300 400 HK ก็คือ upside เนี่ยแบบเป็น 100%
อืม
นะดังนั้นเราก็มองว่าถ้าหากนักลงทุนท่านไหนเนี่ยสามารถถือลงทุนยาวได้
อืม
เราก็มองว่า BYD Com 80 เนี่ยน่าสนใจ
อืม
กระแสรถยนต์ EV มาจริงยอดขายของ
ครับ
BYD ก็มาแรง
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คน concern ก็คือการแข่งขันด้านราคา
อืม
ถ้าเกิดในเมืองไทยเองเนี่ยเราก็ยังห่วงเรื่องที่ของ recession
อืม
เรื่องของว่ารถยึดแบบนี้รถมือหนึ่งจะต้องมาแข่งราคาด้วยหรือเปล่า
อืม อือฮึ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็น concern ที่นักลงทุนกลัวอยู่
อืมแต่ว่าอย่างที่เต้บอกตอนต้น สงครามราคาเกิดขึ้นหั่นราคาแล้วแต่แบตลงมากกว่า
ใช่
จริงๆแล้ว margin เนี่ยดีขึ้นด้วย
ใช่
อืมงั้นความเสี่ยงก็แทบจะไม่เรียกว่าน้อยมากถ้าพูดถึงในเรื่องของกำไรของเขา
ใช่ครับพอมาดูที่งบการเงินแล้วแบบไม่น่ากลัวเหมือนที่นักลงทุนกลัวกันเลย
อืมเดี๋ยว โอเคอย่างนี้ก็ถือว่าช่วงราคาเนี้ยน่าสะสม
ใช่
อืมโอเคก็มองเป็นระยะยาวต่อไปนะโอเคได้ขอบคุณเต้มากที่มาอัปเดตกันวันนี้นะครับ
ครับผม ได้ครับ
ครับ